สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเช้านี้ส พาโชคกับมาที่วัด ศรีสว่างวงบ้านหนองบัวบานครับ มากราบนมัสการปู่ย่านี่แหละครับ มาขอโชคขอลาภจากเพื่อนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็ เป็นมือ หวยออกครับเมื่อนี้มือโชคมือลาภแล้วครับพี่น้องก็สิโชคดีสุผู้สุคนแล้วครับมาขอบุญบารมีจากปู่จากย่านี่แหละครับ ไปฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับเมื่อนี้มีแต่สิ่งดีๆครับ อยู่นี่ซุ่มเย็นครับอยู่นี่ มากราบคารวะองค์ปู่องค์ย่านี่แหละครับ เมื่อนี้พี่น้องบ้านหนองบัวบานเพิ่นก็มาอยู่นี่เมื่อครับ มาเฮ็ดขันหมักเบนเพิ่นว่า มาเฮ็ดขันหมักเบน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปคุยกับพี่กับน้องผู้เพิ่นมาเฮ็ดขันหมักเบนอยู่นี่ละ บ่ฮู้ว่าแม่ใดเพิ่นฝันดีงวดนี้ อาจจะมีแนวทางไปฝากพี่น้องเฮาคือเก่าล่ะครับ นี่หลายผู้หลายคนอยู่นี่กายผ้ารวยก็มาแล้วครับ เดี๋ยวแม่กายผ้ารวยก็สิมีแนวทางฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับมื้อนี้ เด็ดเด็ดได้ครับ จังไดกับพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับเบลล่าคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวั
ับ
จ้า
สดีค่ะ
เป็นยังไงเนาะได้ข่าวว่าฝันดี
ฝันดีอยู่จ้าฝันว่าได้ปลาโดใหญ่ไหมคะ
บุ้ยคือฝันดีคักเนาะ
โตใหญ่ๆเอาใส่มืออะมากสิแต่ว่ามีไฟเดียวเด้ ปลาโดตัวใหญ่ๆมีไฟเดียว
เอ้าประโดมีไฟเดียว
<laughs>
แนวนี้มันก็สิได้เพิ่งไก่ผ้ารวยพุ่นแล้วเป็นผู้ตีให้เนาะ
จัก จักสิว่าจังใดแล้วเนาะฟันว่าได้ตัวเดียวหนึงโอ้ไฟเดียวหนึงบ่ได้หมดเลย
ฝันว่าได้ฝ่ายเดียวคันซื้อเลขก็
แต่ว่าตัวน้อยมันนั่นตัวตัวปลาน้อยน่ะหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นหันให้ตัวเดียวอยู่ในน้ำ
ลอตเตอรี่ก็สิ สิว่าเครื่องเดียวสิจังไดนะฮึ
เพิ่นเอาขึ้นมาแล้วมีไฟเดียวสั่นตัวบักใหญ่นี่ห้าโลประมาณห้าโลนี่
อืม ประมาณหาโลตี
ค่ะ ตัวนั้น
แต่ว่าเพิ่นให้
แต่ว่าเพิ่นให้เครื่องเดียวเอ้า
เพิ่นให้เครื่องเดียว
เพิ่นให้เครื่องเดียว
ปลาเครื่องเดียวนี่มันสิแปลว่าจังไหนเนาะพี่น้องเนาะได้ตัวน้อยเห็นบ่แม่ล่ะ
จักสิแปลบางได้แล้วตัวน้อยบ่ได้ได้ตัวเดียวไฟเดียวซ้ำ
ได้ตัวเดียว แต่หันได้ไฟเดียว
แม่น
ได้ซื้อเลขซื้อเบอร์ไปไป
ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวกันก็หมู่เท่านั้นแหล้ว
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว
เลขก็บ่ได้ซื้อ
แบ่งครึ่งกันเท่านั้นแหล้ว แม่นตัวเนาะ
<laughs> ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้ออีหยังก็บ่ซื้อเลขก็บ่ซื้อ
ไม่จักหน่อยเขาก็มา
อืม
อืม
ปาก
บ่ได้ซื้อ
โอ้แต่ว่า
ว่าสิว่าสิพากก่อน มีดอกไม้ไหม บ่ทันได้
แต่ว่าฝันว่าได้ปลาเนี่ยมันมันโชคดีเด้เนาะ
ฝันว่าได้ปลาจักสิว่าจังไดแล้วก็ฟัง เบิ่งพุ่นแล้ว
ปลาเครื่องเดียว แปดนี่มีอยู่เครื่องเดียวบ่
แปดนี่เครื่องเดียว
แปดแปด
แปด
เอ้า
ไม่
แปดเครื่องเดียว
อืม
แปดแปดนั่นมาได้มาแต่ถ้ามันที่ห้องเที่ยเดียวแปดแปด
โอ
เจ็ด้เจ็ดในห้องหลายเที่ย
เอาเอา
อัน
บาดนี้
ห้องแปดแปด
ห้องแปดแปดเที่ยเดียวไป
เอาเว้ากับแม่
อืม
ออดหลอด
กายแล้วเด้อ
เอาหมุนมาทางแม่ไก่พี่ก็ได้ครับ
ผู้ขาเว้าบ่เก่งดิ
ครับ สวัสดีครับแม่ไก่ครับเอา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ แม่ไก่
อันไปลงไปขอเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะเอาปลาไหลลงไปปล่อย
อืม
บัดนี้ ได้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดในห้องดูแปดแปดห้องเที่ยเดียวกับสี่เก้านะ
โอ้
ห้องเที่ยเดียวบัดนี้ เมื่อขึ้นบ้านขึ้นก่อนหัน นอนขอนสีแกงตื่นตีสองเนาะ ไปนอนอีก เพิ่นมาสิบสี่ล่างเด้อว่าสัน
เอา
บัดนี้สิบสี่ล่างเลยเดียวกันนอนไป มาฝันเห็นเมียผู้ใหญ่บ้านเก่า มาแกงหันก็เลยมาถามเพิ่น เจ้าได้เลขตัวใดข่อยฝันเห็นเจ้าเมื่อคืนนี่ว่าสั่น อ้าวไม่ไกลว่าสั่น ได้สิบสี่ล่างแม่ว่าสั่น
ฝันบ่นั่นจ้า
ฝัน
โอ้
อันผู้นุ่งสุดสีขาวๆมาบอกว่าสิบสี่ล่างเด้อ มองหันจักแม่นมองใด แต่ว่ามีก่อไผ่ ก็สิสงสัยดอนปูแม่นบ่ก่อไผ่นาหัน
ครับ
จ้าจ้าจ้า
มันมีกว่าภัยครับ
พันเห็นกอไผ่คือว่าดอกกอไผ่เป็นสาอยู่น้ำอันอยู่น้ำอันสาแหมไปเห็นหน่อไม้ปูเมื่อวานนี่บ่
อ๋อ
ขั้นเขียวจวนหวนได้เงินเด้อยายล่าสิคุ้มเอาเงินอยู่เนี่ย
เมื่อวานนี่พากันไปพากันไปกราบปู กับย่ายนี่ล่ะ มาต่อต่อให้เราไปกราบปู
บาทนี้บนนี่บาทนี้
บัดนี้ไปเห็นหน่อไม้ปูมีแตะนอทองสิ
บนหกสองเก้าเด้อว่าสั่นขั้นมันเต็มหกสองเก้านะเอาหกสองแปดเลยไปได้มาใบหนึ่งเมื่อวาน
คันมันเต็มหกสองเก้าเอาหกสองแปดเด้อ
ไป เออ ปู
ใน
บ้า
ว่าปูว่าในฝันในฝัน
ฝันเลยบอกมันบ่โอ้ย
โอ้ปู่เพิ่นบอกคักเนาะค่ะ
อืมโค้งสุดท้ายเด้อผู้ใดมักได้สอบก็เอา เฝ้าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่ไก่เพิ่นฝัน
ได้แล้วใบหนึ่งเมื่อวานนี่มาแต่บิ๊กซี่
คิวดีเนาะแต่เก่า
แต่ว่าสองเก้าบ่ได้
โอ้
หกสองเก้านี่บ่ได้เอา หกสองหกก็บ่มีบ่บ่เอาซั่น บ่สิลัดไว้บ่ได้ บ่มี <laughs> เพิ่นบอกเขาทั้งในเด็กน้อยมันออกแล้ว เขาก็เลยบ่พาเข้าอีก
อืม
อืม
เอาฝัน
บาดนี้ไปท่ามมาขึ้นมางูลูกเสียกแดนลัดหนาสิบ่โศกคักอยู่บ่
ฝันนี้
โอ
โศกคัก้โศกคัก
โอ้โชค
โศก
เอาโลด
ตัวนี้
เนาะ
นอน
ครับ
เอา
อีกโลดตัวใหญ่
ครับ
โศก
ไว้
สาธุ
โศกโศก
มันโศกให้มันใหญ่โศกใหญ่ตัวน้อยๆมันโศกน้อย
อืม
อืม
โอ้ยคือฝันคักฝันแหน่แต่ว่า
เหงาเขตเนี่ยเนาะแลน
อันอันนั้นยุงูแลนไก่นี่แม่นฝันหรือจริง
ปะบ่จริงจริงความจริงเนี่ย
เรื่องจริงตัว
โอ้เรื่อง
ยายหนึ่ง
นี้จริง
จริง
ฝันมางูมายกข้อผูโหใส่
อืมบ่เป็นงูบ่ได้ฝันดิยกมาแล้วก็มันข่อยมานี่
บ่อีหลีบ่เนี่ย
<laughs>
เขาในเฮียน
อืม
โอ้ยความจริง
ของแท้ตัวนี้
อืมงูสิงตัวห่อแขนนี่
อืมอยู่ใส่
อ๋อ
อืม
โอ้ยโศก
อยู่เฮียนเจ้าบ่
อยู่ไสล่ะ
เด้อยายเลยอะ
อยู่ในตู้
โอ้ย ในครัวเพิ่น
ในตูบบ่
เนี่ยเลขมีเจ็ดอีกแล้ว
มาในที่เจ้าเท่าไหร่
บ่มีบ้านเลขที่อยู่ตรงนั้น
มันมีบ่
ที่ เจ็ดหยังเนาะ
เจ็ดนะทั้งเจ็ด
เจ็ดหยัง
คอยออก
นะเจ็ดเจ็ด
เนาะ
ไป
ได้ละเจ็ดเจ็ด
ยี่สิบเอ็ดของเรา
ออกไปไปเห็นงูทำท่าหน่อยหนทางบ้านนี้ นี่อีกเห็นงูสิงอีกยกข้อขึ้นมาแลบลิ้นขลาดขลาดอยู่
อืม
โศกดีเนาะ
โอ้ฝันเห็นแต่งูมันก็สิเป็นเจ็ดเท่านั้นแหล้วเนาะ
เจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ดจังวะ
บ่ได้ฝันที่เรื่องจริงอยู่นี่
เจ็ดเก้าเท่านี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิยกข้อขึ้นบ่
โอ้
ยกข้อแล้วบินใส่ว่าซั่น
ยกข้อแลบลิ้นขลาด
มันสิได้
ป้
ขลาด
คู่อะ
คือสิว่าว่า
าด ปูตัวหันน่ะ
กูบอกเอามึงบ่เอาสิว่าสิวะ
เออเรื่องจริงเรื่องจริง
เดี๋ยวคุ้มเอาเงินบ่เอาเมื่อเช้านี่นะ
โอ้ แม่แหล่นี่เรื่องจริง
คุ้มเอาเจ็ดเจ็ด
บ่
เออเราบ่เอา
มันเนี่ยคู่มาหาเราบ่ได้
หลวงปู่สิมาแ
อืม
เนี่ยคู่ข่อยสิมาบ่ห
ลบลิ้นใส่บ่
อืมอืมอืม
คู่มันสิได้คู่นะ
มากอะพะนะ
โอ้แม่แหล่นี่ แม่แหล่บ่ได้ฝันเป็นเรื่องจริงเอาแม่กายทวนความฝันเขาดูครับทวนความฝันให้ฟังหนะครับ
เรื่องจริง ความฝันเมื่อคืน ว่ามันเมื่อคืนว่านขึ้นเออเมื่อคืนว่านเนาะ ก่อนสิแกล้งสิแม่นตีสามนี่แหละเสียไปหน่อยๆ สิบสี่ล่างเด้อว่าสัน สิบสี่ล่างบัดนี้ นอนเสียไปอีกเห็นเมียผู้ใหญ่บ้านเก่า เมียผู้ใหญ่บ้านเก่านี่ มาจังหันก็เลยมาถามเล่า อันไม่ไหมเจ้าได้เลขตัวใดข่อยฝันเห็นเจ้าแม่ว่าสั่น สิบสี่ล่างว่าสั่นอ้าวมาตัวเดียวกันเดียวบ้านเลขที่แล้วกันหนึ่งหนึ่งสี่
โอ้
เออ อันข่อยฝันว่าปู่ผ่าขาวมาบอกแม่ว่าสั่นนงสุดขาวว่าสั่น ว่าสิบสี่ล่างเด้อว่าสั่นเอ้าคือสิเว้าคือกันแถวว่าสั่นดอก บัดนี้อยู่หมอง มีกอไผ่ดีว่าสั่นบัดนี้บนนี่ หกสองเก้าว่าสั่นคันมันเต็มกะเอาหกสองแปดเด้อว่าสั่น ปูว่า
อืม
บนหกสองเก้าขันมันเต็มเอาหกสองแปด
วางสิล่ะ
ปูย่ำแม่นบ่ค่ะ
ปูย่ำ
ค่ะ
บัดนี้ข่อยไปบ้านดุงข่อยก็ได้ได้หกสองแปดมา
โอ้ได้
ใบ
อืม
เลยเนาะ
หนึ่งว่าเสียวหกสองตรงตรงๆเลย
ตรงตรงๆบ่ โอ้
บัดนี้ผู้หนึ่งนี่บัดนี้ผู้หนึ่งมา อันนั้นเอาแม่จับก้อนนี่สิให้คนมีอายุจับอันลอตเตอรี่ก้อนว่าสั่น
อืม
เราได้เก้าสองแปดบัดนี้ เราก็เอา
เอา
มันบ่มีเราก็เอาเก้าสองแปด
เรา
เก้าสองแปดเลขงามดิ
เราไปหาหกสองแปดมันบ่
เราบ่แม่นเราสิยืนท่าว่าให้ผู้สูงอายุเอาเลขก่อน
โอ้ครับ โอ้โห
ว่าให้นำแนวมันนะว่าจะตัวเดียวกันมันบ่มีหั่นนี่
อืม
เราก็ได้แซ่ไปจังสั้น
อืม
ก็ แม่นบ่แม่นหกสองเก้าสองแปด เออแม่น
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
เลขดัง
ก็งามอยู่ดิ
เลขดัง
ไอ้อันไอ้เจ็ด
เลขดังคักมา
หนึ่ง
เจ็ดมาจังไหนก่อนแม่ไก่
อันเจ็ดเจ็ดนี่นอกห้อง
โอ้นกห้องนกตัวเก่าหั่นบ่แม่ไก่
เสียงเก่าอยู่ไปนี่มันไปสวยเนาะตะกี้ไปนั่งสิบนาทีหนึ่ง
อืม
บ้านนี้ไปนั่งตั้งว่าโดนจะค่อยเจ็ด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 มา
โอ
เจ็ดเจ็ดบ่บอกให้คิวเด้อสนอกลูกหลานทุกข์ยากดีน
้ อืม
ยายมีบ่ข่อยซื้อกับเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ปู่ย่าเอ้ยว่าสนอกเจ็ดเจ็ดนะว่าสัน เจ็ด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 อยู่โดน
อืม
บ้านนี้ แปดแปดว่าสันบาทเดียวนี้อ่อนหลอด
อืม
แปดแปด
แมนบ้านนี้มาอีกที่บ้าน
ที่นี่ที่ว่าตัวนี่คือว่า
สี่เก้า ไปออดหลอดอีก
โอ
บ่จับด้อดบ่
เออเท่านี้ เถึงมาเอา
ห้องน้องบ่จับดอด
ยายเป็นคือบ่จับดอด
บัดนี้เรียกเต็มคือว่าเจ็ดสี่เก้าสิดิ
ยากจับดอด
สิว่าให้ฟังอีกแม่หนมเราอยู่หน้าบ้านเนาะ เราฝันเกี่ยวเฮียนยายพ่องกับตุผ้านะ เกี่ยวทั้งสองผัวเมียน่ะแต่ว่าหมอนั่นซื้อแต่ลอตเตอรี่ใบ เจ็ดหางูกัดตีนเรา ความจริงนี่
ความจริง
อืม
งูกัดตีนมาเขา
ไว้ งูหยังล่ะ
งูเขียวแต่ว่าใส่เกือบวุด
โอ
อืม้
เราได้ตีหาเจ็ด เราซื้อหาเจ็ดใบลอตเตอรี่นะ
จ้ะ
หมอนั่นฝันเกี่ยวสวดสวดอยู่ฝันว่า สร้างกอดเอวแม่นมนะ
อืม
ไปยืนอยู่หน้าบ้านหมวดยายพ่อง
โอ
สร้างนะคืนเฮี้ยนนั่นเฮี้ยนนี่ว่าสันรอนั่นนะ
้ อืมว้าย
สั่งมาแต่
เก้า
บ้านเลขที่แล้วอีหยังก่อน
บ้านเลขที่เก้าแม่ผู้ตายไปแล้วนั่นนะ สี่เก้าบ้านเลขที่ยายพ่องนี่หนึ่งสามตัว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แมน
โอ้เฮียนตุผ้า
แมน บ้านนี้ทุกท่านฝันเกี่ยวรถเจ้าของเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดสอง
อืม
เจ็ดเจ็ดแปดสอง
แมนรถเพิ่น
โอ
เจ็ดแปดสอง
ออกอ้ยู่หันวุ่นวายหันหลายงวดแล้วนั่นนะ
<laughs> ออกคุณว่าอย่างไรงวดเหรอเจ๊
สิบ่ออกสามตัวซะบ่เจ็ดแปดสองบัดนี้
เอา
เจ็ดแปดสองนาทีบ่บ่ได้ซื้อแล้วลอตเตอรี่หาบ่ได้แล้ว
แม่น
ได้ไป
เอาขอบคุณแม่ไก่หลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ครับขอบคุณ
ค่ะแม่กาย
จ้า
แม่ไก่ขอบคุณแม่ล่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ครับ
แม่ล่า
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
คือกัน
ครับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ